สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินข้าวกับนี่เลย แกงส้มยอดมันเทียนนะคะ แล้วก็ใส่ ดอกขจรด้วยค่ะ นี่เลยมิ้นทำเองแบบเข้มข้นเลยค่ะ แล้วก็มี น้ำพริกแตงเปรี้ยวหรือว่าแตงไร่นะคะ คือเป็นน้ำพริกแบบแถวบ้านมิ้นเขากินกันนะคะ ก็วิธีทำลอง search ดูว่าวิธีทำน้ำพริกแตงก็คือมิ้นเคยลงไว้แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ครกนี้ครกนี้คือมิ้นรีบๆก็เลยไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะ แล้วก็ส่วนอันเนี้ยดอกอันเนี้ยใครรู้ชื่อบ้างเม้นมาหน่อยนะคะ ดอกอันนี้ใครรู้ชื่อบ้างแม่บอกคล้ายๆดอกดาราอยู่นะก็คือรสชาติจะคล้ายๆดอกดารามันจะมีความเปรี้ยวนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนอันนี้ใครเคยกินบ้างตดหมูตดหมาค่ะ เนี่ยเครือตดหมูตดหมานี่ ก็คือถ้าเป็นภาษากลางก็จะเรียกว่ายอดพาโหมนะคะ มันมีสรรพคุณทางยาอยู่แต่ไม่รู้อะไรบ้างมีไข่เจียวค่ะเดี๋ยวไปกินข้าวกันเลยอันนี้เป็นแกงส้มปลากระป๋องนะ ข้าวก็ร้อนมากเพิ่งสุกข้าวเพิ่งสุกเลยค่ะทุกคน อร่อยอะ อืม อันนี้แม่ส่งมาให้จากบ้านที่สังขละบุรีค่ะ ยอดก็จะเหม็นๆนะ เหมือนตดหมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ไม่เคยดมตดหมา <laughs> แต่เขาเรียกตดหมาจริงๆ คนกินผักคนไม่กินผักไม่น่าจะชอบหรอกอันนี้มันเป็นรสชาติที่เรากินมาตั้งแต่เด็กไง มันซ่าๆมันยังไงไม่รู้ แต่อร่อยนะสำหรับมินอะ ชอบ เป็นรสชาติบ้านๆ อืม หอม รสชาติเหมือนตระกูลพวกดอกกระเจียวอะ อร่อยตดหมาค่ะ ภาษากลางยอดพาหม ใครอยากเห็นลักษณะของเครือของเขานะคะ Google ลูกเนียง น้ำพริกอร่อยมาก พ่อครับเปิดพัดลมให้มามีหน่อย ยกเลย เอาไปไกลๆห้อง เดี๋ยวมันจ่อน่ะถอยพัดลมไปอีก หน่อไม้เริ่มเปรี้ยวละ ซื้อมา นานแล้ว เครือตดหมานี่อร่อยมากแต่ว่ามันหายากค่ะทุกคน มันไม่ได้เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วอะ เย็นสบาย เสียงอาจจะแรงหน่อยนะแต่มันร้อนมากเลย จะบอกว่ามันมีหัวด้วยนะหัวมันจะอยู่ตามเครือค่ะอยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวมากินคลิปหน้าค่ะ ลักษณะ หัวมันเหมือนก้อนขี้หมา <laughs> อันจริงๆเหมือนก้อนขี้หมาเลย เดี๋ยวกินให้ดูคลิปหน้า อันนี้ยอดมันเทียนใครใครไม่เคยเห็นมันเทียนนะคะ Google ค่ะ <laughs> มันจะเป็นมันที่มีมีขนๆอะ อันนี้คือยอดของมัน คือแม่ส่งมาปุ๊บโอ้โหยอดดำหมดเลยอะมินก็เลยเอาไปแกงส้มค่ะตอนแรกว่าจะต้มกิน เสียดายมาก ดอกอะไรเม้นมาหน่อยนะคะทุกคน จำชื่อไม่ได้ หอม หอมเหมือนกินดอกกระเจียวเลยค่ะ แล้วก็ ยอดตดหมาเนี่ยมันจะมีหลายสายพันธุ์นะ มันจะมีหลายสายพันธุ์ มีใบเรียวใบกลมใบอะไรก็ไม่รู้สารพัด สายพันธุ์เลย เหม็นดิ ลักษณะกลิ่นเป็นแบบกลิ่นตุ่ๆ บอกชื่อแบบ กินดอกไม้ อันนี้เป็นแตงที่ แตงไร่ค่ะ หรือว่าแตงเปรี้ยวนะคะ เอาไส้มาใส่ในน้ำพริก หอมมาก ไม่ใช่แตงไทยนะบางคนบอกว่าแตงไทยหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ อร่อย โอ้ข้าวจะหมดแล้วอะ คน กินไม่อิ่มเลย แกงส้มมิ้นอร่อยมากเลยอะ หัวที่มิ้นบอกอะ เวลากินเสร็จนะลิ้นจะดำ อืม อันนี้ไม่ดำ ไปเอาข้าวก่อนนิดนึง โอ้ยกินกับยอดตดหมาเนี่ยอร่อยมาก เจริญอาหารมากเลยอะ เมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะมันคือวัชพืชนะคะทุกคนใน ใน Google เขายังเขียนว่าเป็นอันนี้เลยเป็นหญ้าเลยอะ <laughs> จริงๆมันเป็นหญ้าค่ะทุกคนเป็นหญ้าที่เขาแบบ เอามากินอ่ะอืมเอามากินเป็นผักอ่ะ อร่อยมากชอบ แล้วแต่คนชอบจริงๆอันเนี้ย คนไม่ชอบนี่คือกินไม่ได้เลยนะ ไม่ชอบกลิ่นมัน มิ้นสั่งแม่มิ้นตั้งแต่ปีที่แล้วกว่าแม่มิ้นจะหาได้ <laughs> แม่มิ้นชอบว่ามิ้นประจำสรรหาสรรหากินผัก บางทีมันก็หาไม่ได้เนาะแถวนู้นอะ หมดละส่งมาแค่นี้แหละ <laughs> ส่งมาแค่นี้ แม่บอกส่งมาจะให้กินคู่กับไอ้ไอ้ตัวตัวหัวตดหมานั่นแหละแต่ว่า คือแบบ มิ้นอยากทำคนละคลิปไง เดี๋ยวค่อยขึ้นจอว่ายอดตดหมาเป็นยังไง เดี๋ยวอ่านให้ฟัง สมุนไพรตดหมาตดตดหมูตดหมามีชื่อท้องถิ่น เรียกว่าตำยานตัวผู้หรือตดหมา นครราชสีมาหญ้าตดหมาภาคเหนือ พังหมภาคกลาง ย่าย่านพัง พาโหมภาคใต้ ตดหมูตดหมาหญ้าตดโอ้ชื่อชื่อเขาเยอะค่ะ อืมตดหมูตดหมาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้ มีสรรพคุณด้วยนะอืม ไม่ค่อยอยากอ่านสรรพคุณเท่าไหร่ แล้วที่มิ้นอยากกินก็ไม่ใช่เพราะว่าสรรพคุณนะคะ อยากกินเอง อืม หน่อไม้เริ่มไม่รอดละ กลิ่นเปรี้ยวออก มีผักอะไรที่ไม่ได้กินอีก ดอกไม้เนี่ยก็อร่อยนะ แซ่บค่ะ กลิ่นคล้ายดอกดินด้วยค่ะทุกคน วันนี้มินวางโทรศัพท์ มินรู้สึกว่ามินวางกล้องไกลเกินอะมินว่าคลิปไม่ชัดแน่เลย มันจะเป็นลางๆเวลาเราวางไกลเกินอะ แน่นมาก เนื้ออร่อยมากเลยอะแกงส้มอะ แซ่บ โอเควันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ